น่ายินดีของพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกหอมหัวใหญ่กันบ้างค่ะ จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ได้ร่วมกับกรมการค้าภายใน กระทรวงพาณิชย์นำผู้ประกอบการมารับซื้อหอมหัวใหญ่ในส่วนราคานำตลาดกิโลกรัมละ สิบสอง บาทค่ะ ที่แปลงปลูกหอมหัวใหญ่ อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ มอบหมายให้นายวีรพงษ์ฤทธิ์รอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ ไปติดตามการรับซื้อหอมหัวใหญ่ ตามที่จังหวัดเชียงใหม่ได้ร่วมกับกรมการค้าภายใน กระทรวงพาณิชย์ นำผู้ประกอบการมารับซื้อหอมหัวใหญ่จากเกษตรกรในราคานำตลาด ในราคาสูงถึงกิโลกรัมละ สิบสอง บาทค่ะ
ทั้งนี้ค่ะได้กำหนดพื้นที่อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่เป็นแห่งแรกในการรับซื้อ โดยหลังจากนี้ค่ะจะมีการรับซื้อผลผลิตหอมหัวใหญ่จากกลุ่มสมาชิกสหกรณ์ที่เข้าร่วมโครงการอย่างต่อเนื่องในราคานำตลาดจนหมดฤดูการเก็บเกี่ยวค่ะ
ดีใจ